สัตว์เอ้ย ต้องให้เอาของจริงมาใช่ไหม
ไอ้ MR 100แล้วเจอแบ็คมาโลนอีกตัวนึงนี่หว่า
เออตะโกนแมคคามาโลนนี่มึงเตรียมตัวเลย
เออ
โคตรเก่งแต่
ไอ้ฟิล์มไอ้สาย Berserk มันใช้อะไรมั่งวะ
สายเบอร์เหรอ
เออ แล้วสโคมันใช้อะไรมั่ง
สายเบอร์เซอร์
แมคคามาโลนแพ้น้ำมันเป็นธาตุไฟล้วนเพียวเลย แค่มันย้ายระยะแบบเดี๋ยวแบบ
เอาปืนนี่ก็มึงยิงไปสัตว์
เสียงเบาไอ้เหี้ยฟิล์ม
มันไอ้นี่เว้ยเซตไอ้เฮียแบ็กมาโลนก็คือถ้าเป็นสกอร์ส้มตอนแรกรู้สึกว่ามันจะลด defense เพิ่ม attack ส่วนถ้ามึงเปลี่ยนเป็น สัตว์
เหี้ยปีนอนแมวเลยเหี้ย
เดี๋ยว มันเซตโกอาไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเหี้ยนอนแมวไอ้สัตว์
ไอ้เฮียกูกำลังเดินอยู่ไอ้สัตว์แล้วอยู่ดีแม่งกูได้ยินเสียงอีกทีนึงฟีดสวกไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ไอ้สัตว์
มีคนแตกไอ้
ตัวมึงไอ้
ไอ้
สัส
สัตว์
เหี้ยกูได้ยินอีกทีคือเสียงฟีดสวกไอ้สัตว์นี่กูจะตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยเมื่อคืนกูเอาธนูไปกูยังไม่เข้าใกล้เลยไอ้สัตว์ สายเปย์เลยกูโดนชาร์จทีเดียวตายเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
โคตรแรง เหี้ยเมื่อคืนในสายเปย์เลยกูดับเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปีนอนแมวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงฟีดมาปุ๊บแบบไอ้เหี้ยโอ้โหแต่เข้าหาตัวกูแล้วอะ
เหี้ย
กูแค่บอกว่ามันไม่เก่งแต่มันไม่แรงมันไม่ได้ไม่แรง
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนเนี่ยมันก็เหมือนตัวธรรมดาแหละแป๊บเดียวพวกกูตายโชว์เลยสัตว์
เป็นตัวธรรมดาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนมันเซอร์ไพรส์กูไอ้เหี้ยเฟสแรกไม่ยิงสองทีก็เหี้ยไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรสุด
อ๋อไอ้ที่แม่งรวบไปข้างหน้านะ
เออ
เออมันยิงสองทีเลยเมื่อคืนกูก็โดนนี่สัตว์
กูเข้าบ้านกันกูเข้าบ้านกัน <laughs> กูเข้าบ้านกัน
กูตายไอ้เหี้ยปีนนอนแมวแต่ฮิตแรกอะ
ไปเว้ยกูโดนมันแทงกูโดนมันแทงหนึ่งทีไอสัตว์แล้วก็ไอ้เหี้ยมันรวบเหี้ยอะไรวะไอสัตว์ฟืดบึ้มอ่ะกูรู้แล้วไอสัตว์อะไร
ไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> กูรู้แล้วว่าอะไร
มันไม่ได้รวบเพื่อนมันแค่เล็ง
ตีเลย
นี่อะลูกถุงน้ำเซเว่น เฮ้ยเหลือไว้ให้พ่อมั้งสิ ลูกกู เข้าเซเว่นแป๊บเดียวล่องกูไป300 กว่าใช่ไหม
อย่างนั้นแหละปกติ โอ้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 ยบึ้บบึ้บบึ้บไอ้เหี้ยบึ้บรอบเนี้ย
เฮ้ยกูหนีกันกูหนีกันกูหนีกัน
เอาลูกมาให้พ่อดิ
บึ้มโอ้ ย ไอสัตว์กูว่าแล้วแม่งเป็นอย่างงี้กูแอบก่อนไอสัตว์เอ้ย
รอบนี้มันบึ้มแน่
ไอ้สัส
เมื่อคืนมันเปลี่ยน map เว้ย ด้วยความคิดที่ว่ามันจะพุ่งใส่ไอ้สัตว์แม่งเหมือนทุกคนในตี้พร้อมใจวิ่งหนีกันหมดเลยไอ้สัตว์ไม่มีใครอยู่ใน map เลยถ่ายไป
เชิญดี
ไอ้สัสไม่รู้กูแอบเข้าบ้านกับไอ้เหี้ย
เออเมื่อคืนเนี้ย ถ่ายไปดิไอ้เหี้ยพร้อมใจกันหนีเลยอะตอนมันย้าย map
ไอ้เหี้ยเพราะแม่งไม่รู้แม่งจะบินกลับมาหรือเปล่าไอ้สัส
มึงดู minimap ไว้เพื่อนถ้ามันวนมันกลับ
เออ กูนี่พุ่งเหลาไอ้เหี้ย
อ๋อเนี่ยเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนแบบ
ไอ้สัสกูแอบกัน
เ
<laughs> กูมุดรูเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้แมลงพาราไลท์
ซตโกอามัน
ไอ้เหี้ยกบช็อตอีห่านี่ใครวางไว้
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูแอบแมปก่อนเลยไอ้สัสเลย
บัตรรัดทำไมใส่ชุดเซ็ตแล้วมันได้แค่สองสองเองวะ
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยนั่นมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลาทารอสมา ไอ้สัตว์ลาทารอสกับมังกรเจ๊เจอกันฮะ
ไอ้ฟิล์ม ทำไมบัตรรัดใส่เซ็ตแล้วมันได้แค่สอง
โอ้ไม่ได้แล้ว เราจะรอต้นตอนเพชรเหมือนกันลวงกัน
มันใช้เซ็ตของอะไรโกอาปะ
ดูทีมนี่โอเคเลยครับ
กลัว
อุ้ยไปบัก
โกอาไอ้ร่าง
ร่าง
ทอง
โอ้สีไหน
ทองอ่ะ
เลยนะ
ชุดทองอ่ะ
มีตามสีเนี่ยครับ
หึ ชุดทองหรือชุดผสม
ชุดทองชุดทอง
เอาไม่ใช่ชุดผสมเหรอ
ไม่ผสมนะถ้ามึงจะเล่นสาย berserk คือใส่ชุดทองหมดเลย
เฮ้ยเนี่ยแต่
ทองวะ
เออกูใส่ทองหมดเลย
ภาคนี้มันให้ผสมนะมึงของเนี่ย ตาขาดไปแล้วกูตาขาดไปแล้ว
โกอาชุดทอง
เพราะว่าที่กูไปดูบิวเนี่ยมันให้ใส่เซตมันเลยเว้ยเซตของกูอาทองไปเลยสัตว์
มือของตอนล่าง
โกอาทองเรามีด้วยเหรอวะ
มีเลย ก็กูพาไปตีอยู่เลย
เรายังไม่มี high rank เลยนะ
มี
ไอโกอาลอกคราบไม่สุดอะ ชุดมันอะ
อ๋อ เออกูก็ว่าอยู่เที่ยมึงบอกโกอาทองกูก็งง
ก็มันเป็นเซตสีทองนะเซตเรียสิบ อุ้ยเชี่ยอะไร3,500
อ๋อมันได้บัตรลัดแค่สอง
ถ้าหัวมันอยู่ไหนอะ
บัตรลัดทำไมมัน ไม่เต็มวะ
เอานอนต่อมึงไอ้สัตว์เออนอนต่อไอ้สัตว์
ถ้าสร้อยมันให้ใส่ เราสร้อยมันให้ใส่ skill อะไร
สร้อยถ้ามึงจะเล่นสายไหนถ้ามันเล่นสายฮิตมันแนะนำให้ใส่ burst หรือบาร์ไว้สัตว์ที่มันจิ้งตีฮิตแล้วมันไอ้นี่ได้เยอะขึ้นอะ
โอ้เฮียตีไม่เข้า มึงตีไปก่อนแล้วกัน ขัดดัก
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้สัตว์กูได้ยินเสียงฟีดกูเสียว <laughs> กูได้ยินเสียงฟีดกูเสียวเลยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเติมของกัน
โอ้ยโดนฟันหน้าดุ้งเลยฟันหน้าดุ้งเลยสัส
ไอ้เหี้ยหมายกำลังคุยกับเหี้ยลบอยู่แต่ที่ได้ยินเสียงฟีดมาแต่แม่งมาข้างหลังกูเลยไอ้เหี้ย แม่งบินชนกูดังอุกเลยเหี้ย
มันบอกโอ้แม่สาวน้อย
เฮ้ยลองไปตายเลย
ไอ้สัสแล้วกูก็โดนแทงกับซวกให้ไอ้ชิบหาย
มันก็เป็นโรคที่ชอบตีกันในมุม ไม่ตีกับมือในมุมเลย
เออตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไอ้เหี้ย ตอนที่เราไปตีตัวอะไรวะ
อืม
ไอ้เหี้ยชอบตี ห้องเต็มใช่ไหมพี่
เออ
เข้าไม่ได้วะ
ห้องล็อบบี้ไม่น่าเต็มนะ
เออไปเล่นไปก่อน
ล็อบบี้ยังไม่เต็มเลยว่ะเออ
ล็อบบี้เต็มเข้าล็อบบี้ไม่ได้
ย้ายแบบ
เข้ามา
กูวิ่งออกก่อนไอ้สัส
เข้าล็อบบี้ไม่ได้นะ
เอาล็อบบี้ไม่ได้แต่บางคนเต็ม
เนี่ย
เอาสร้างห้องใหม่
มันต้องไปตีตัวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไปสร้างห้องใหม่เดี๋ยวไปสร้างห้องใหม่
มาไล่หางด้วยไอ้ฟิล์ม
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล่แล้วแล่แล้วแล่แล้วกูแล่แล้วกูมากูแล่กันแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนตีตัวอะไรวะตัวสุดท้ายไอ้เป้ไล่หาไว้ทันไอ้เหี้ย
เออแบบเหี้ยเลย
อ๋อแบ็คมันโลนแบ็คมันโลนไอ้เหี้ยวิ่งมาไล่หาไว้ทันไอ้สัส
หางขาดได้ไหมไม่รู้หางขาด
เออ
ไม่เห็นว่าหางมันขาดเลย
บาลิสแตน
กูหวดแม็กวโรติดเชื้อกันนี่ยังไม่เตือนดีกว่า
ไอ้
เพื่อนดิ
สะเทือนจัดเลยเหี้ย
ไอสัตว์วันนั้นที่ผ่านเพราะมีลูกพี่เฉยหรอกนะ
Recovery up Recovery Speed
มันทำอะไร
บาลอต บาลอตบาลอต เฮ้ยภาคนี้มีบาลอตด้วยเหรอวะ
นี่เด้
มีเหรอ โอ้ยมีบาลอตด้วย ตีไปสองตัวผมก็ว่าอยู่
มี
แน่
กูต้องไปตีบาลอตวะ มันต้องใช้ skill อะไรมั่งวะชุดวันนี้กูไปสุ่มชุดมาอย่างเหี้ยเลยนะ
โอ้สมบอกแต่แบบที่เฮ้ย
ไอเชี่ยแม่งไปสามแม่งไปสามตัว
มันไปหาเหี้ยนั่น เออไปบวกกันแล้ว
ที่แล้วแม่งก็ไปรวมอยู่ด้วยกันสามตัวด้วยนะ ดูกูยืนอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายอีกไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวแม่งโทษกู
แฮตทริกเลยนะมึงตายก็ ไอ้เฮียกูตีตัวนี้กูใช้ยาขวดเดียวเองนะเว้ย
ไอเทโอนี่มันบวกแค่บาสกับไฟใช่ไหม ก้อยอ่ะ
KO ใช่แค่บ้านกับไฟ
มันจวกกันอยู่จวกกันอยู่ แต่ทะเลาะหนีแล้ว อ่ะแล้วไอ้ไม้ที่มาก่อนมันไม่บวก
วิเฮียแม่งเสียงฟรีแล้วกูเสียวเสียวไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนั่นหนีไปก่อนไอ้เฮียอีสปีดอะ
อ่ะแล้วทำไมมึงใช้กระสุนเพียสยิงมันไม่ใช้หัวระเบิดยิงมัน
กูเปลี่ยนปืนไอ้สัตว์ไม่เอาแล้วไอ้เฮียชิบหาย โอ้แม่งบึ้มโอ
ไอ้เหี้ยอะไรสัส
้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูเกลียดการติดมุมมันสุด
จะตายหาแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮีย กูโดนเฮียเลยเนี่ย
มันตบหางใส่มึง
ไอ้แมสออฟนี่มันคืออะไรวะ
ถ้ามันมีหางอยู่มันอาจจะบินได้เลยนะเพื่อนทีเดียว
อืม
โลเกนโลเกน
แม็กซิมัมไมสาม แค่นี้คีกูทะลุหลอดแล้วมั้งที่หาย
เอ้ยมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเลยเว้ยมอนจะตายอย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็ตายหามีคนตายทีนึง แล้วมันก็ต้องลงใหม่
อายไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยแค่กูคนเดียวสองรอบกูก็จะกรี๊ดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ฟิล์มบัตรไลท์นี่มันดูดเลือดใช่ไหม
บัตรไลท์ดูดเลือด
บัตรลัดแบบบัตรลัด
บัตรไลท์บัตรไลท์อ่านบัตรไลท์เพื่อน ถ้าบัตรลัดบัตรลัดมัน
เออ
skill เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ในเซตมันอะ รู้สึกว่าตอนถ้ามันมีไอ้
มันไม่มีไหมอ่ะ
เซตโกอานะ
เออไม่มี ไม่มีมีแต่เบอร์เซิร์ก กับรีซิสเมนต์
ว่าเล่นสายเพชรมันใช้เซตโกอาได้เว้ย แต่แค่กูต้องไป build skill ใหม่เพราะว่าไอ้ skill ที่กูเป็นของไอ้นี่อยู่มันเป็นของ
นี่ไงกูจะเอามาเล่นกับธนูกูด้วยไงเรื่องของเรื่องอะเพราะว่า stamina มัน infinity ไม่ใช่เหรอ
ใช่ stamina มัน infinity แล้วมันเหมาะกับที่ว่าพวกฮิตเยอะใช้เว้ย
เออ
เพราะว่ามันแก้สถานะไว
ใช่
<coughs> พอมึงแก้สถานะมึงได้ตีแรงขึ้น ตีธาตุแรงขึ้น แล้วก็บวกคีอีก30 เปอร์
โอ้โหงั้นกูไม่ต้องใช้ maximum ไหมแล้วล่ะไอ้สัส
ใช่ ต้องใช้ มันบอกว่าไม่ต้องใช้ maximum ไหมก็ได้ เพราะว่าเซตมันก็ไอ้เฮียได้ gem มันมาว่ะเฮีย Red Dragon Chip
เออวันนี้กูไปลงลูน่ามาไอ้สัตว์ไม่ได้ตีด้วยได้ gem มา3 ชิ้น มันเทิลอ่ะ
กูเจ็บนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
<laughs>